สวัสดีครับนักเรียนพบกับมาสเตอร์อีกแล้วนะครับมาสเตอร์ชื่อมาสเตอร์สุรัตน์ประภานะครับ สอนในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วันนี้มาสเตอร์จะมาสอนในเรื่องสุขภาพกับความปลอดภัยนะครับ สุขภาพกับความปลอดภัย ในเรื่องนี้เราจะทำความเข้าใจกันอยู่ 2 หัวข้อนะครับ 1. ปัจจัยและพฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพและความปลอดภัย 2. แนวทางการป้องกันความเสี่ยงต่อสุขภาพ ปัจจัยและพฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพและความปลอดภัย ก่อนอื่นเราไปรู้จักความหมายของปัจจัยเสี่ยงและพฤติกรรมเสี่ยงกันก่อนนะครับ ปัจจัยเสี่ยงหมายถึง สถานะทางสังคม เศรษฐกิจ ตลอดจนพฤติกรรมและสิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่สัมพันธ์กับสาเหตุและเป็นสาเหตุของการเพิ่มโอกาสที่จะป่วยจากโรคบางชนิด การเสื่อมของสุขภาพและการบาดเจ็บมากขึ้น พฤติกรรมเสี่ยงหมายถึง การกระทำของบุคคลที่แสดงออกมา อาจส่งผลให้เกิดความเสี่ยงต่อการดำเนินชีวิตทำให้ร่างกายเป็นอันตราย สูญเสียหน้าที่ ขาดโอกาสพัฒนาที่มีผลต่อเยาวชน ผู้อื่น สังคม และสิ่งแวดล้อม ปัจจัยและพฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพและความปลอดภัย มีดังนี้นะครับ 1. พันธุกรรม ทุกคนที่เกิดมาและมีชีวิตที่ปลอดภัย มีอวัยวะครบทุกส่วน มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง จะต้องเกิดจากพ่อแม่ที่มีสุขภาพที่ดี ไม่มีโรคภัยทางพันธุกรรม เช่น โรคปัญญาอ่อน สมองพิการ ร่างกายไม่สมบูรณ์ 2. สภาพแวดล้อม มีบทบาทต่อสุขภาพ และความปลอดภัยของมนุษย์ ประกอบด้วยสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ หรือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น สภาพที่อยู่อาศัย 3. พฤติกรรมสุขภาพ การมีพฤติกรรมสุขภาพที่ดี ก็จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดี เช่น การออกกำลังกายเป็นประจำ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เมื่อนักเรียนรู้จักปัจจัยและพฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพและความปลอดภัยไปแล้ว มาดูแนวทางการป้องกันกันนะครับ แนวทางการป้องกันความเสี่ยงต่อสุขภาพ ด้านพันธุกรรม โรคทางพันธุกรรม หรือโรคติดต่อทางพันธุกรรม เป็นโรคที่ติดมาตั้งแต่กำเนิด และไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ โรคที่เกิดจากพันธุกรรมส่วนมาก เกิดจากความผิดปกติของยีนในร่างกาย ด้านสภาพแวดล้อมมีแนวทางป้องกันดังนี้ 1. รณรงค์ให้ปลูกป่าทดแทน ไม่ตัดไม้ทำลายป่า เพราะต้นไม้จะเพิ่มแก๊สที่ดีต่อธรรมชาติ 2. ใช้วัสดุธรรมชาติ เช่นใบตอง แทนการใช้วัสดุสังเคราะห์ขึ้น 3. ใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างประหยัด เพื่อลดภาวะโลกร้อนและมลภาวะทางอากาศ แนวทางการป้องกันความเสี่ยงต่อสุขภาพด้านพฤติกรรมสุขภาพ เป็นพฤติกรรมที่นำไปสู่อันตรายต่อชีวิตและสุขภาพ เช่น 1. การขับรถเร็ว ในการป้องกันควรสวมหมวกนิรภัยทุกครั้ง ไม่ฝ่าฝืนกฎจราจร 2. การกินอาหาร ควรกินอาหารที่สุกและสะอาดครบ 5 หมู่ 3. การสัมสอนทางเพศ อาจก่อให้เกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ แนวทางการป้องกันคือ การรักเดียวใจเดียว ไม่มีเพศสัมพันธ์ขนาดอายุยังน้อย 4. การมีน้ำหนักตัวเกินขนาด การออกกำลังกายควรรับประทานอาหารในแต่ละมื้อให้น้อยและพอประมาณ ออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ 30 นาที 5. การใช้สารเสพติด หลีกเลี่ยงสารเสพติด เช่น บุหรี่ที่เป็นสารพิษ ทำให้ระบบหายใจเกิดการระคายเคือง ทำลายปอด และรู้จักปฏิเสธ ครับสำหรับเรื่องสุขภาพกับความปลอดภัยก็จบไว้เพียงเท่านี้ นักเรียนอย่าลืมดูแลสุขภาพและพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ